สวัสดีครับพี่น้อง นี่พ่อใหญ่หลอดสิพามาเลาะเบิ่งสวนผักแม่ใหญ่ครับ เขากำลังเฮ็ดแปลงผักอยู่ครับนี่ พ่อใหญ่หลอดขี่รถกายมาก็เลยมาแวะ แม่ใหญ่สวนที่ผมมาถ่ายเมื่อวานนี่แหละครับ แต่คนละแปลงกันครับพี่น้อง นี่เฒ่ากล้าอิหยังบุนี่ครับแม่ใหญ่ ย่างเล่นสวนนี่แหละครับพี่น้อง บักนาวก็ดกๆ ครับนี่ ย้อนแสงจักหน่อยครับ นี่หลอดหามุมกล้องหลบแสงแดดก่อนพี่น้อง ครับ บักนาว ต้นบักพร้าว ผักอีตู่ครับพี่น้อง แมงลักเขานะครับ กินบ่ทันครับ นั่นแหละครับ แม่ใหญ่เพิ่นเจ้าของสวนครับ เข้ามาซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เลยครับ มันเทิงจอบเทิงเสียมเด้อครับมัน นี่ครับผักบุ้งแม่ใหญ่เพิ่นปลูก ผมก็ปลูกใหม่ครับนี่ แต่ว่าแปลงอันผมถ่ายเมื่อวานนี่ ใกล้สิพอเก็บแล้วครับ ใกล้สิพอขายแล้วพี่น้อง นี่ครับ มุมแปลงน้อยๆ ก็บ่จ่งไว้เด้อพี่น้อง เอาผักบัวมาเหน็บนี่ครับ งามคือเก่าครับ นี่สี่ต้นพี่น้อง เหน็บไว้งามคือเก่าครับ อันนี้ขี้หมูเด้อพี่น้องนี่ นี่ไงเพิ่นเอาขี้หมูมาใส่เด้อครับ นี่อยู่นำเหง้าอัน บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยก็ดอกหรอกครับ ขี้หมูครับพี่น้อง ข้างขางนี่ก็หญ้าครับ ไปไถงัว ครับ นี่ไงเพิ่นหงก็ปลูกพี่น้อง บุ้งซุ่มนี่ ครับ เนี่ยครับซุ่มได้เถาตัดขายแล้วเถาก็ ก้นปลูกเตรียมดินไว้แต่ปลูกไม้จังซี่ครับนี่ นี่แหละครับ ร่มชูชีพเพิ่นครับนี่ ร่มชูชีพแม่ใหญ่ อยู่ได้ย้อนร่มแล้วครับแดดคัก
ตอนเว้นออกบ่ได้เลย ร้อนหลาย
นี่ครับเถาก้นง่อมง่อมสิพี่น้อง คนตากแดดไว้บ่มี
เออ มันตากแดดไปอันนี้มันตาย
นะครับ ที่เขียวทางขางบนผักเด้อพี่น้องหญ้าดิครับ หญ้าก็งามพ่อหญ้าครับพุ่น เอาไว้ให้งัวครับ
เลี้ยงงัวตัวหนึ่งไว้ถ้ากินหญ้า
นี่งัวตัวหนึ่งว่าซั่นแม่ใหญ่ว่า ปลูกหญ้าแกมไปนำ ซุ่มหญ้าซุ่มนี่คนกินครับนี่หญ้าทางขางงัวกินครับ ที่มาเบิ่งดงผักแพ้วครับพี่น้อง ดงผักแพ้วแม่ใหญ่ครับพุ่น ผมก็ไข่อันนั้นบางเดือนก่อนได้เนาะใหญ่เนาะ นี่ครับ แพ้วกำลังงามครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ อันนี้ปุ๋ยเด้พี่น้องนี่แม่ใหญ่เพิ่นเอาปุ๋ย อีหยังบุมาใส่ครับนี่ ครับ ผักแพ้วกำลังงามๆพี่น้อง กินกับซุปหน่อไม้เนาะครับเนาะ นี่ซุนี่แม่ใหญ่เฒ่าผมก็ขยายพันธุ์ออกมาครับพี่น้องผมก็ปลูกครับนี่กำลังติดครับ ผักแพ้วกำลังติดหญ้าก็กำลังเกิดเทือนพี่น้อง เบี้ยหญ้าคุณครับ ก็บ่ย่านครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ยงามคักครับ นี่ครับ งามคักอีพี่น้อง ครับ ครับ ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อใหญ่หลอดเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาครับครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ